ถ้าไม่มีเธอฉันคงอยู่ไม่ได้ เคยมีใครพูดกับคุณแบบนี้ไหม แต่อย่าเพิ่งคิดไปเองว่าพวกเขาสามารถทำทุกอย่างเพื่อคุณได้ เพียงเพราะว่าพวกเขาต้องการคุณ ต้องการเป็นเจ้าของคุณเท่านั้น เมื่อคุณไม่ได้เป็นของพวกเขาอีกต่อไป ก็เหมือนกับสิ่งของที่ต้องถูกกำจัด เหมือนกับคดีในวันนี้ หลี่ลู่เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่มณฑลเสฉวน เป็นหญิงสาวที่มีส่วนสูงและรูปร่างหน้าตาดึงดูด เธอเริ่มอาชีพนางแบบตั้งแต่สมัยมัธยมปลาย และหลังจากสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยในปี สองพันสิบสี่ เธอก็ได้เป็นนางแบบอย่างเป็นทางการที่เมืองเวินโจว นอกจากการเป็นนางแบบแฟชั่นแล้ว เธอยังรับงานเป็นพริตตี้รถยนต์ในงานอีเวนต์เชิงพาณิชย์ เป็นงานพาร์ทไทม์อีกด้วย ด้วยความขยันหมั่นเพียรและความพยายาม เธอมักจะทำงานหลายอย่างในหนึ่งวัน ถึงกระนั้นหลี่ลู่ก็ไม่ได้ทำทุกอย่างโดยไม่เลือก และมีหลักการที่จะปฏิเสธงานที่มีลักษณะละเอียดอ่อนเสมอ ด้วยความอ่อนเยาว์กระฉับกระเฉง และบุคลิกที่ร่าเริง หลี่ลู่จึงเป็นที่รู้จักมากขึ้นในวงการนางแบบ แม้จะไม่ถูกประเมินว่ามีศักยภาพสูงมาก แต่ด้วยการทำงานอย่างไม่หยุดหย่อน ทุกคนต่างก็คาดหวังว่าวันหนึ่ง เธอจะเก็บเกี่ยวผลสำเร็จ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับหญิงสาวทำให้ความฝันและความทะเยอทะยานทั้งหมดของเธอต้องหยุดชะงักลง ในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันสิบห้า เมื่อหลี่ลู่อายุ ยี่สิบสาม ปี เธอได้ขาดการติดต่อกับครอบครัวและเพื่อนๆ ไปเป็นเวลาสองวัน เหตุการณ์ที่ไม่ปกตินี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทำให้ทุกคนเริ่มเป็นกังวล และเพื่อนๆที่เป็นห่วง ได้ตัดสินใจพากันไปที่บ้านเช่าของเธอ เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกเขาไปถึงและเคาะประตูก็ไม่มีใครตอบ และโทรศัพท์ของหลี่ลู่ก็อยู่ในสถานะที่ไม่สามารถติดต่อได้ โพสต์สุดท้ายบนโซเชียลมีเดีย โมเมนต์ของเธอคือเมื่อ สี่ วันก่อน คือวันที่ สี่ ธันวาคม พร้อมกับคำบ่นว่า เธอไม่เคยได้รับอั่งเปาในวันตรุษจีนเลย ในตอนแรกทุกคนไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ อย่างไรก็ตาม เพื่อนคนหนึ่งก็นึกขึ้นมาได้ถึงครั้งสุดท้ายที่เขาติดต่อกับหลี่ลู่ ในบทสนทนานั้น เธอบอกว่าเธอกำลังปวดหัว หรือว่าเธออาจจะกำลังมีปัญหาอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นเพื่อนของเธอจึงโทรแจ้งตำรวจเพื่อแจ้งสถานการณ์ ด้วยความช่วยเหลือจากตำรวจและเจ้าของบ้าน ในที่สุดประตูบ้านของหลี่ลู่ก็ถูกเปิดออก อย่างไรก็ตาม เมื่อประตูเปิดออกก็พบว่าไม่มีใครอยู่ในบ้าน ห้องเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ของใช้ประจำวัน เสื้อผ้าและของมีค่าของเธอยังคงที่นั่น ไม่มีร่องรอยใด ๆ ที่บ่งบอกว่าเธอได้จากไปหรือเดินทางไกล ตั้งแต่ที่หลี่ลู่ขาดการติดต่อ ตำรวจก็สงสัยว่า เธออาจจะไปที่บ้านแฟนหนุ่มของเธอ อย่างไรก็ตาม ข้อมูลจากเพื่อนๆระบุว่า ปัจจุบันหลี่ลู่ยังโสดและไม่มีแฟน เช่นเดียวกับผู้หญิงส่วนใหญ่ ชีวิตสังคมของเธอไม่ซับซ้อน ด้วยนิสัยที่เป็นมิตร เธอก็ไม่มีศัตรู ในแต่ละวันชีวิตของหลี่ลู่มีแค่การทำงานและครอบครัว แต่แล้วทำไมหลี่ลู่ถึงหายตัวไปอย่างกระทันหัน โดยไม่ทิ้งข้อความใด ๆ ไว้เลย นี่เป็นคำถามที่ทำให้ตำรวจปวดหัวมาก ขณะที่ตำรวจเริ่มทำการสืบสวน พวกเขาก็ได้รับรายงานอีกฉบับจากชายที่ชื่อว่าฟู่ ซึ่งอ้างว่าตนเป็นแฟนของหลี่ลู่ แต่ที่น่าแปลกคือ ก่อนหน้านี้ไม่มีแหล่งข่าวใดยืนยันเรื่องนี้เลย แม้แต่เพื่อนๆของหลี่ลู่ต่างก็บอกว่าเธอยังโสดและไม่มีแฟน ตัวตนของผู้แจ้งความได้สร้างความสงสัยขึ้นมา หลังจากถูกตำรวจสอบสวนอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดชายที่ชื่อฟู่ก็ยอมรับความจริงว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งสองไม่ใช่คนรักกัน แต่ก็สนิทกันมาก กล่าวคือทั้งสองมีความรู้สึกดีๆ ต่อกัน แต่ยังไม่ได้สารภาพรักอย่างเป็นทางการ เหมือนกับความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อน แต่ไม่ใช่แฟนของคนหนุ่มสาวสมัยนี้ ในเย็นวันที่ ห้า ธันวาคม ฟู่และหลี่ลู่ไปร่วมงานเลี้ยงด้วยกัน และทั้งคู่ดื่มไปค่อนข้างเยอะ เนื่องจากดึกแล้ว ฟู่จึงตัดสินใจค้างคืนที่บ้านของหลี่ลู่ เนื่องจากหลี่ลู่มีตารางงานในเช้าวันรุ่งขึ้น เธอจึงตื่นและออกจากบ้านไป หลังจากที่เธอไป ฟู่ยังคงอยู่ที่บ้านของหลี่ลู่จนถึงบ่าย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที หลี่ลู่โทรหาฟู่เพื่อบอกว่างานของเธอเสร็จแล้ว และเธอกำลังจะกลับ ฟู่เสนอว่าขับรถไปรับ แต่หลี่ลู่ปฏิเสธเพราะเวนโจกับเย่ชิงอยู่ไม่ไกลกัน และหลี่ลู่ก็มีรถมารับอยู่แล้ว ประโยคนี้ทำให้ฟู่รู้สึกแปลกๆ ดังนั้นตอน สิบแปดนาฬิกาเขาจึงโทรไปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้หลี่ลู่ไม่รับสาย เมื่อเขาโทรไปอีกครั้งตอน หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ โทรศัพท์ของเธอก็ปิดเครื่องไปแล้ว ฟู่รู้สึกถึงความผิดปกติและโทรหาอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นเขาก็รออยู่ที่ชั้นล่างจนถึงเช้าตรู่ของวันถัดไป แต่ก็ไม่สามารถติดต่อหลี่ลู่ได้ หลังจากการสืบสวน ตำรวจยืนยันว่าสิ่งที่ฟู่พูดเป็นความจริง หลี่ลู่ปรากฏตัวที่งานอีเวนต์ธุรกิจในเมืองย่วยชิง เธอออกไปข้างนอกในเช้าวันที่ หก ธันวาคม และทุกอย่างยังคงเป็นปกติจนกระทั่งงานสิ้นสุดลงในตอนบ่าย ที่แตกต่างก็คือ หลี่ลู่ไม่ได้กลับบ้านตามที่เธอบอกกับฟู่หลังจากวางสาย สุดท้ายไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหลี่ลู่ เธอบอกว่ามีรถมารับเธอ แต่ไม่มีใครรู้ว่าใครจะมารับเธอ และหลังจากนั้นเจ้าของรถคันนั้นได้พาเธอไปที่ไหน จนกระทั่งตำรวจรวบรวมข้อมูลจากเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งของหลี่ลู่ ผู้หญิงคนนี้ไปทำงานโชว์เดียวกับหลี่ลู่ในวันนั้น และยังขึ้นรถคันเดียวกับเธอด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นของเย็นวันนั้น มีรถมาสด้าป้ายทะเบียนเวิร์นโจ จอดอยู่ข้างทาง เมื่อหลี่ลู่ขึ้นรถ เพื่อนร่วมงานคนนี้จึงขออนุญาตติดรถไปด้วย ในที่สุดเพื่อนร่วมงานก็ได้ขึ้นรถไปกับหลี่ลู่และออกจากงานไป หลี่ลุ่นนั่งอยู่ที่เบาะผู้โดยสารด้านหน้า ส่วนเพื่อนร่วมงานนั่งอยู่ที่เบาะหลัง หลังจากคุยกันไม่กี่คำ หลี่ลู่ก็รู้สึกเหนื่อย และเผลอหลับไปบนเบาะข้างคนขับ ส่วนเพื่อนร่วมงานก็ลงจากรถไปหลังจากถึงบ้านของเธอแล้ว รถยังคงเดินทางต่อไป โดยมีหลี่ลู่ที่กำลังหลับสนิทอยู่บนรถ แต่ว่าทำไมเพื่อนร่วมงานคนนี้ถึงสามารถปล่อยให้หลี่ลู่ซึ่งเป็นผู้หญิงหลับอยู่บนรถของคนขับที่ไม่รู้จักแล้วกลับบ้านไปอย่างสบายใจได้ล่ะ บางคนอาจจะคิดว่าเธอไม่ใส่ใจ แต่ความจริงแล้ว คนขับรถคันนั้นไม่ใช่ใครอื่น เขาคือแฟนเก่าของหลี่ลุ่นนั่นเอง และเพื่อนร่วมงานคนนั้นก็รู้เรื่องนี้ดี เธอจึงจากไปอย่างใจเย็นเช่นนั้น แฟนเก่าของหลี่ลู่ต่อมาถูกระบุตัวตนว่าคือเฉินกวานฉี หลังจากทรามว่าหลี่ลู่หายตัวไป เพื่อนร่วมงานที่นั่งรถมาด้วยกันในวันนั้น ได้ติดต่อเฉินกวานฉีผ่านวีแชทเพื่อถามว่าหลี่ลู่อยู่กับเขาหรือไม่ เฉินกวานฉีตอบว่าพวกเขากำลังไปเที่ยวด้วยกัน เพื่อนคนนั้นจึงฝากเฉินกวานฉีบอกหลี่ลู่ให้รีบติดต่อกลับมาหาทุกคน เพราะทุกคนเป็นห่วงมาก แต่หลังจากนั้นเฉินกวานฉีก็ไม่ตอบข้อความอีกเลย ประเด็นคือพวกเขาเลิกกันไปก่อนหน้านี้แล้ว ทำไมเฉินกวานฉีถึงขับรถหลายสิบกิโลเมตรมารับหลี่ลู่ล่ะ หรือว่าแค่เพื่อมารับหลี่ลู่แล้วไปเที่ยวกันทันทีอย่างนั้นเหรอ ฟู่ผู้ที่แจ้งเรื่องก่อนหน้านี้ อ้างว่าเป็นแฟนของหลี่ลู่ บอกว่าสาเหตุที่เขาและหลี่ลู่ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ เป็นเพราะแฟนเก่าของเธอคนนั้น แม้ว่าหลี่ลู่จะต้องการแก้ไขความขัดแย้งของทั้งสองคนมาก แต่ความจริงคือ เธอไม่ต้องการกลับไปคบกับเฉินกวานฉีเลย เพราะเขาเป็นคนสุดโต่งและมีปัญหาด้านสภาพจิตใจ เฉินกวานฉีและหลี่ลู่เคยมีความรักที่ลึกซึ้ง แต่พวกเขาเลิกกันในขณะที่กำลังวางแผนจะแต่งงาน นั่นจึงทำให้เฉินกวานฉีโกรธมาก เขาทำร้ายร่างกายหลี่ลู่ และยังทำร้ายตัวเองจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด หากไม่มีคนในครอบครัวมาพบเข้า ในช่วงเวลาที่รู้จักกับหลี่ลู่ฟู่ก็ได้ยินเธอเล่าถึงประสบการณ์ที่เจ็บปวดนี้เช่นกัน แม้กระทั่งหลี่ลู่ยังเล่าว่า เฉินกวานฉีเคยพูดกับเธอว่า ถ้าเธอเลิกกับฉัน ฉันคงอยู่ไม่ได้แน่ ๆ ดังนั้นแม้ว่าทั้งสองจะเลิกกันแล้ว หลี่ลู่ก็ยังพยายามอย่างเต็มที่ที่จะติดต่อและห่วงใยเฉินกวานฉี เพื่อไม่ให้เขาคิดสั้น แต่สุดท้ายตอนนี้กลับเป็นเธอเองที่ไม่ทราบชะตากรรม การอยู่กับคนที่มีสภาพจิตใจไม่มั่นคงอย่างเฉินกวานฉี เห็นได้ชัดว่าหลี่ลู่มีความเสี่ยงที่จะตกอยู่ในอันตรายมากขึ้น เมื่อตระหนักถึงความร้ายแรงของคดี ตำรวจเวินโจวได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทันที พวกเขาเห็นภาพรถของเฉินกวานฉีในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีของวันที่ หก ธันวาคม แม้ภาพจะไม่ชัดเจน แต่ก็ยังสามารถมองออกว่าคนสองคนที่นั่งอยู่ด้านหน้า คือเฉินกวานฉีและหลี่ลู่ หลังจากนั้นตำรวจได้ระบุเส้นทางการเคลื่อนที่ของรถยนต์คันดังกล่าว เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีของคืนนั้น รถได้จอดอยู่ด้านนอกโรงแรมแห่งหนึ่ง ในเขตโอไวเมืองเวินโจวหลี่ลู่ยังคงนั่งอยู่ที่เบาะข้างคนขับ ส่วนเฉินกวานฉีได้ลงจากรถและเข้าไปในโรงแรมคนเดียว เขาเข้าไปในล็อบบี้และใช้บัตรประชาชนของเขาเพื่อเช็คอิน หลังจากได้คีย์การ์ดห้องพัก เขาก็ออกจากโรงแรมแล้วไปเรียกหลี่ลู่ให้ลงจากรถ แต่หลี่ลู่ไม่ยอมเข้าไปในโรงแรม จึงทำให้เกิดการยื้อยุดกันระหว่างคนทั้งสอง หลี่ลู่ขัดขืนอยู่สองสามนาที จนกระทั่งเฉินกวานฉีทั้งจนปัญญาและโกรธ จึงปิดประตูรถด้วยท่าทีที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เขาและหลี่ลู่ขึ้นรถและขับออกไปต่อ แต่ไม่ใช่ทางกลับบ้านของหลี่ลู่ แต่เป็นทิศทางตรงกันข้าม ในที่สุดรถคันนั้นก็ไปปรากฏตัวที่ต้าหลัวซาน สถานที่ที่อยู่ไกลจากบ้านของเธอมาก ต้าหลัวซานในตอนกลางคืนแทบไม่มีใครปรากฏตัว ยกเว้นรถบางคันที่ผ่านไปมาเป็นครั้งคราว ถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที รถได้ชะลอความเร็วและเลี้ยวเข้าสู่ทางแยกบนไหล่เขาต้าหลัว และนั่นก็เป็นตอนที่กล้องวงจรปิดไม่เห็นรถคันนี้อีกต่อไป ตำรวจสืบสวนก็ทราบว่า ถนนสายนี้อยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างเปลี่ยว ไม่มีใครอาศัยอยู่ พวกเขายังคงติดตามต่อไป เวลาถูกเร่งไปจนถึงตีสามกับสี่สิบนาทีของเช้าวันรุ่งขึ้น รถคันนั้นออกมาจากถนนเส้นนั้น แต่ในรถตอนนี้เหลือเพียงคนเดียว และไม่ใช่ใครอื่น นอกจากเฉินกวานฉี หลี่ลู่ได้หายตัวไปจากสายตาของตำรวจ และเจ้าหน้าที่สืบสวนอย่างเป็นทางการ ประกอบกับสิ่งที่เขาพูดไว้ก่อนหน้านี้ เกี่ยวกับการพาหลี่ลู่ไปเที่ยว ทุกคนรู้สึกว่านี่ไม่ใช่การหายตัวไปธรรมดา มีความเป็นไปได้สูงว่านี่เป็นคดีร้ายแรง เกิดอะไรขึ้นกับหลี่ลู่ในช่วงเวลากว่า หก ชั่วโมงนั้น ญาติและเพื่อนของเธอเมื่อได้ยินข่าวก็พากันไปที่ภูเขาต้าหลัวเพื่อค้นหา ในขณะเดียวกัน ข่าวการหายตัวไปของหลี่ลู่ก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในเวินโจว ทุกคนต่างเป็นห่วงในความปลอดภัยของเธอ ตำรวจไปที่บ้านของเฉินกวนฉีโดยตรงเพื่อตามหาเขา เมื่อพวกเขาไปถึง แม่ของเขาบอกว่าเขาอยู่บ้านทั้งวันแล้วก็ขับรถออกไป เช้าตรู่ของวันที่ เจ็ด ธันวาคม เขาขับรถจากต้าหลัวซานกลับบ้าน และบนตัวเขามีคราบเลือดและบาดแผลที่มือ เขาอธิบายกับแม่ว่าสาเหตุมาจากการทะเลาะวิวาทกับคนอื่น และแม้ว่าเขาจะใช้เวลาสองวันถัดมาเล่นเกมอยู่ในห้อง แต่เมื่อวานนี้เขาก็รีบร้อนจากไปโดยไม่บอกเหตุผล ตำรวจสืบสวนร่องรอยของเฉินกวานฉีต่อไป และพบว่าเขาออกจากบ้านไปประมาณสองทุ่ม เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ขณะที่ตำรวจกำลังพยายามตามหาผู้ต้องสงสัย พวกเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากญาติของหลี่ลู่ ญาติและเพื่อนของหลี่ลู่เมื่อได้ยินว่าเธอหายตัวไปในบริเวณภูเขา จึงได้ช่วยกันค้นหา และพวกเขาได้เห็นรถมาสด้าบนภูเขา ซึ่งไม่มีคนอยู่ข้างใน ตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็รีบไปยังที่เกิดเหตุ พวกเขาตรวจสอบบริเวณโดยรอบแล้ว เปิดประตูรถ ซึ่งมีคราบเลือดกระเซ็นอยู่บนเบาะคนขับด้านหน้า มีดปอกผลไม้เปื้อนเลือดเล่มหนึ่งก็ถูกพบด้วย กลิ่นเหม็นในรถรุนแรงมาก เนื่องจากมีรอยไหม้ที่เบาะหลัง จากการวิเคราะห์ภาชนะและถ่านที่พบในบริเวณใกล้เคียง แน่นอนว่ามีคนจุดไฟเผาบางอย่างในรถ ในตอนนี้ช่วงล่างของรถที่ยุบลงดึงดูดความสนใจของตำรวจ มีบางอย่างถูกใส่เข้าไปในท้ายรถ เมื่อเปิดท้ายรถ สิ่งที่ไม่คาดคิดที่สุดก็เกิดขึ้น ข้างในคือร่างของหลี่ลู่ในสภาพเปื้อนเลือด การตรวจสอบพบว่า ร่างของผู้เคราะห์ร้ายมีบาดแผลหลายแห่งที่เกิดจากของมีคม บาดแผลที่รุนแรงที่สุดของเธอ คือแผลที่หน้าอกข้างขวา ซึ่งนำไปสู่การเสียชีวิตจากการเสียเลือดมากเกินไป เห็นได้ชัดว่านี่เป็นเหตุฆาตกรรม แน่นอนว่าแฟนเก่าของหลี่ลู่ เฉินกวานฉี คือผู้ต้องสงสัยหลัก ตำรวจค้นหาในกล้องวงจรปิด แต่ไม่มีภาพที่บันทึกว่าเขาลงมาจากภูเขา ดังนั้นตำรวจจึงสันนิษฐานว่าเขายังคงอยู่บนภูเขาต้าหลัว พวกเขาได้จัดตั้งทีมค้นหาขึ้นไปบนภูเขา เพื่อดำเนินการไล่ล่าเฉินกวานฉี ในที่สุดประมาณสี่โมงเย็นมีชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ปรากฏตัวต่อหน้าตำรวจที่ทางแยกของถนนต้าหลัว แม้ว่าฝนจะตก แต่ชายคนนี้ไม่ได้กางร่ม แต่ใช้เสื้อคลุมคลุมศีรษะ และเท้าก็ไม่ได้สวมรองเท้า ไม่ใช่ใครอื่น เขาคือผู้ต้องสงสัยเฉินกวานฉี ในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันสิบห้า เวลา สิบหกสามสิบแปด น ผู้ต้องสงสัยในคดีอาญาเฉินกวานฉี ถูกตำรวจจับกุมอย่างเป็นทางการ เฉินกวานฉีเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เป็นชาวเมืองเวินโจว ในเดือนเมษายน สองพันสิบห้า เขาได้พบกับหลี่ลู่ขณะเล่นเกมออนไลน์ หลี่ลู่ หญิงสาวที่สวยงามและน่ารัก ดึงดูดความสนใจของเฉินกวานฉี เฉินกวานฉีบอกกับหลี่ลู่ว่า เขาจะเริ่มต้นธุรกิจและเปิดสตูดิโอ ทุกครั้งที่พบกัน เขาจะแสดงความใจกว้าง ส่วนหนึ่งเพื่อเอาใจคนที่เขาชอบ และอีกส่วนเพื่อพิสูจน์ตัวเอง หลังจากทำความรู้จักกันได้ระยะหนึ่ง หลี่ลู่และเฉินกวานฉีก็ค่อยๆ พัฒนาความสัมพันธ์เป็นคนรักกัน อย่างไรก็ตาม เฉินกวานฉีเริ่มเปิดเผยความจริงที่น่าอับอายของเขา เขาเป็นเพียงคนว่างงาน แถมยังใช้ปัญหาสุขภาพเป็นข้ออ้างสำหรับความเกียจคร้านของเขา เนื่องจากไม่มีงานทำ เขาจึงทำได้เพียงพึ่งพาพ่อแม่ เงินที่ใช้ในการออกเดทกับหลี่ลู่ก็มาจากพ่อแม่เช่นกัน เมื่อเห็นว่าหลี่ลู่สวยเกินไป เขาจึงสร้างภาพลักษณ์ที่ร่ำรวย และประสบความสำเร็จเพื่อเอาชนะใจเธอ หลังจากมีความขัดแย้งหลายครั้ง ประกอบกับการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง หลี่ลู่จึงตัดสินใจเลิกรา อย่างไรก็ตาม ภายในใจของชายผู้คลั่งรัก เฉินกวานเฉียยังคงมีความหวังว่าจะสามารถกลับไปคบกับหลี่ลู่ได้ ในครั้งหนึ่งที่บังเอิญพบกับแฟนเก่า เฉินกวานฉีได้เห็นหลี่ลู่จับมืออยู่กับฟู่ แม้ว่าในตอนนั้นเขาจะถูกหลี่ลู่ปฏิเสธความรู้สึกไปแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถหยุดความหึงหวงที่ไม่มีเหตุผลได้ เขารู้สึกเหมือนถูกหักหลังและโกรธมาก จึงโพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียเพื่อตำหนิหลี่ลู่ วันที่หลี่ลู่และฟู่ดื่มด้วยกัน และนอนค้างที่บ้านของหลี่ลู่ แฟนเก่าคนนี้ก็รับรู้เรื่องนั้นด้วย ในที่สุดเมื่อรู้ว่าหลี่ลู่จะไปทำงานที่งานอีเวนต์ในเช้าวันรุ่งขึ้น เขาจึงโทรหาเธอและยืนยันที่จะไปรับเธอกลับ หลี่ลู่ไม่ได้ปฏิเสธ เพราะรู้ว่าเฉินกวานฉีเป็นคนที่มีสภาพจิตใจไม่มั่นคง จึงต้องการใช้โอกาสนี้เพื่อแก้ไขปัญหาให้สิ้นสุด อย่างไรก็ตาม เมื่ออยู่กันตามลำพังสองคนในรถ การสนทนาก็ค่อยๆ ตึงเครียดขึ้น จนนำไปสู่การทะเลาะกัน เนื่องจากหลี่ลู่เป็นนางแบบ จึงมีคนรู้จักเธอไม่น้อย การทะเลาะกันเสียงดังในที่สาธารณะอาจทำให้ภาพลักษณ์ของหลี่ลู่เสียหายได้ ดังนั้นเฉินกวานฉีจึงขอไปคุยกันในที่ที่ไม่มีคน เขาตั้งใจจะพาหลี่ลู่ไปที่ห้องพักในโรงแรม แต่หลี่ลู่ไม่ยอม จากนั้นเขาจึงขับรถไปที่ภูเขาต้าหลัว ซึ่งเป็นสถานที่ที่มักจะไม่มีคนในตอนกลางคืน ที่นั่นทั้งสองคนทะเลาะกันอย่างรุนแรง ในช่วงเวลาที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ หลี่ลู่ได้ยกมือตบหน้าเฉินกวานฉีอย่างรวดเร็ว แต่เขาก็ไม่ใช่คนยอมคนจึงสวนกลับทันที ทั้งสองคนทำร้ายกันจนเกิดการทะเลาะวิวาทอย่างรุนแรง เฉินกวานฉีกล่าวว่า เขาต้องการหาอะไรบางอย่างมาทำให้หลี่ลู่สลบไป ระหว่างที่ชุลมุน เฉินกวานฉีได้เปิดช่องเก็บของในรถ บังเอิญหยิบวัตถุชิ้นหนึ่งขึ้นมา แล้วใช้มันทำร้าย แต่เขาไม่คาดคิดว่าสิ่งที่เขาถืออยู่คือมีด และผลสุดท้ายหลี่ลู่ก็ถูกแทงที่หน้าอก และหมดสติไปอย่างรวดเร็ว หลังจากเกิดเหตุ เฉินกวานฉีตกใจกลัว และคิดที่จะจบชีวิตตัวเอง บังเอิญในท้ายรถมีถังถ่านและถังน้ำมันอยู่ เขาต้องการใช้วิธีการจุดถ่านเพื่อสร้างก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ดังนั้นเขาจึงใส่ถ่านลงในถังแล้วจุดไฟ อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าจะมีปัญหากับกระบวนการเผาไหม้ ถังถ่านเกิดระเบิดขึ้นในรถยนต์ และสุดท้ายเขาก็ขับรถออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในเย็นวันที่ แปด ธันวาคม ข่าวการหายตัวไปของหลี่ลู่ได้แพร่กระจายไปอย่างกว้างขวาง เมื่อตำรวจเริ่มสืบสวน เฉินกวานฉีรู้สึกกลัว จึงรีบหลบหนีไปกับรถ ไม่กล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป เขาตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเองด้วยวิธีอื่น เขากลับไปที่เกิดเหตุแล้วกินยานอนหลับจำนวนมาก เพื่อที่จะจากไปอย่างสงบโดยไม่เจ็บปวด เฉินกวานฉีนนอนหลับอยู่บนยอดเขา และตื่นขึ้นมาในบ่ายวันถัดไป สภาพที่งุนงงทำให้เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เขาเดินลงจากภูเขาแล้วก็เดินขึ้นไปอีก เหมือนกับคนไร้วิญญาณ จนกระทั่งถูกตำรวจพบตัว ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันสิบหก ศาลประชาชนกลางเมืองเวินโจวมณฑลเจ้อเจียง ได้ตัดสินให้เฉินกวานฉีมีความผิดฐานเจตนาฆ่าคน และถูกตัดสินโทษประหารชีวิต อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นโทษของเขาได้ลดลง เหลือจำคุกตลอดชีวิต เนื่องจากความประพฤติที่ดีในเรือนจำ คดีนี้ได้ปิดลงอย่างเป็นทางการ พร้อมกับการจากไปที่น่าสลดใจของหญิงสาวหลี่ลู่ มันทิ้งไว้ซึ่งความเสียใจต่อวัยสาวที่แสนสั้นของเธอ พร้อมกับความฝันมากมายที่ยังไม่เป็นจริง เพียงเพราะความรักที่บ้าคลั่ง แม้ว่าจะพยายามหลีกเลี่ยง หรือปฏิเสธความรักที่เฉินกวนฉีมอบให้ หลี่ลู่ก็อาจจะไม่สามารถรอดพ้นได้ เพราะเมื่อเธอเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ มันก็เป็นสิ่งที่ผิดพลาดตั้งแต่แรกแล้ว